สวัสดีครับ นึกถึงเรื่องอีสานหนาวเมื่อวันสองวันก่อนก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังนะครับ มันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ก็ไม่ได้ว่ามันจะต้องเกิดตามนั้นหรอกครับ แต่เราก็เคยนึกถึงกันบ้างไหมว่าเท่านั้นเองฮะ พายุหิมะที่โหมกระหน่ำอุณหภูมิติดลบกว่า สามสิบ องศาในรัฐเท็กซัสที่ผ่านมาเมื่อเดือนก่อนเนี่ยฮะ สร้างความพิศงงวง งงงวยให้นักวิทยาศาสตร์หลายคนนะพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง เพราะพื้นที่แถบนั้นถูกประเมินคาดหัวตัวแดงมาตลอดเลยนะครับ ว่าไงฮะ ต้องเจอกับภัยแล้งจัดเพราะโลกร้อนแน่ๆนะฮะ เพราะเรามีเรื่องโลกร้อนกันมาตลอดครับ ก็ไม่มีใครคาดคิดเลยนะครับ ว่าจะเป็นขั้วตรงข้ามก็คือภัยหนาวจัด เนื่องจากว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเท็กซัสเกิดการเปลี่ยนแปลงของน้ำฝนหรืออุณหภูมิที่สูงขึ้นแบบ รุนแรงนะฮะ สำหรับรัฐเนี้ยที่อเมริกานะฮะจนกระทบกับการระบายน้ำบริเวณชายฝั่งนะฮะ นักวิจัยหลายฝ่ายร่วมมือกันทำอะไรครับพี่น้องที่เขาเรียกว่าแบบจำลองเขาเรียกว่า worst case scenario นะฮะ ก็เป็นเหมือนเสมือนการคาดการณ์ล่วงหน้ากรณีเลวร้ายสุดจากผลกระทบจากโลกร้อนนะฮะที่อาจเกิดขึ้นในรัฐเท็กซัสนะฮะ ก็ ทำเพื่อให้รัฐบาลและก็หน่วยงานของรัฐนั้นนะเตรียมพร้อมและรับมือความเสี่ยงให้ทันท่วงทีของเมืองไทยก็มีนะครับ ผลการจำลองบอกว่าอะไรครับ พื้นที่พื้นดินเท็กซัสอาจเผชิญความแห้งแล้งปริมาณน้ำในแม่น้ำสำคัญหลายสายจะแห้งขอดนะฮะ ทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์และทุ่งข้าวก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล เพราะแดดแผดเผาอย่างที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมานะฮะ เขาบอกสภาพเลวร้ายภัยแล้งของรัฐเท็กซัสอ่ะซึ่งมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสองของอเมริกานะนะ ก็เริ่มส่อเค้ารุนแรงนะฮะมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฮะปีที่บ้านเราน้ำท่วมหนักนะครับ มหันตภัยพายุหิมะที่เคลื่อนตัวเป็นระลอกระลอกมาเยือน แถบทุกพื้นที่เท็กซัสตั้งแต่ ช่วงต้นปีคศคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือปีไหนฮะก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เองกลายเป็นความหนาวเย็นสุดขั้วแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในเรื่องราวในประวัติศาสตร์ฮะกรมอุตุนิยมอเมริกาพี่น้องจำได้ฮะโชว์ตัวเลขเมื่อเดือนกุมภานะอุณหภูมิมาติดลบถึงเท่าไหร่ สิบแปด องศาเซลเซียสเลยนะฮะถ้าเทียบกับช่วงของเดือนนี้ของปีที่แล้วเขาบอกว่าอากาศที่เท็กซัสเนี่ยแค่สิบห้า องศาเซลเซียสในหน้าหนาวนะฮะ ก็หมายถึงว่าความแตกต่างที่มากเกือบเกือบสามสิบ องศาเนี่ยโอ้โหทำให้เกิด วิกฤตภัยต่างๆนะประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนตัวเลขผู้เสียชีวิตหนาวตายพุ่งสูงเป็นร้อยคนนะฮะระบบไฟฟ้าน้ำประปาล่มสลายฮะอย่างที่พี่น้องดูข่าวกันมาชาวเท็กซัส สิบสอง ล้านคนเนี่ย ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้หรือ ถ้ามีก็แบบติดๆขัดๆฮะ ก็สำนักข่าวทั่วโลกก็รายงานฮะทั้งโศกนาฏกรรมเด็กน้อยหลายคนนะนอนขดตัวหนาวตายภายใต้ผ้าห่มหลายชั้นและในบ้านที่ไม่เคยมีเครื่องทำความร้อนฮะเพราะว่าเขาไม่เคยหนาวเนี่ยระบบไฟฟ้าถูกตัดขาดหลายวันนะบางครอบครัวแม่ตัดสินใจอุ้มลูกเข้าไปนอนเปิดฮีเตอร์ในรถแล้วไงฮะก็ต้องเสียชีวิตจากการขาดอากาศหรือก๊าซพิษจากท่อไอเสียไหลเวียนไม่ดีพอนั่นเองที่เคยประสบกันบ่อยๆนี่คือความลึกลับนะฮะพี่น้องของภาวะโลกร้อนฮะไม่ว่ารัฐบาลทั่วไปให้ทั่วโลกเนี่ยจะร่วมมือกันทุ่มงบประมาณประดิษฐ์เทคโนโลยีไฮเทคอย่างไรก็แล้วแต่นะครับนี่เกิดในประเทศที่มีเทคโนโลยีที่สูงมากเลยนะครับเพื่อวิเคราะห์จำลองคาดการไว้อย่างไรก็ตามสุดท้าย ก็อย่างที่เห็นนะอาจพลิกขั้วได้เสมอ ในตรงข้ามได้ฮะที่ผ่านมาหลายปีฮะผู้เชี่ยวชาญด้านโลกร้อนของเท็กซัสเนี่ย วางแผนเตรียมรับมือภัยแล้งร้อนไว้อย่างเต็มที่เลยแต่วิกฤตที่เกิดขึ้นนะเป็นขั้วตรงข้ามก็คือภัยหนาวหรือ แบบพายุหิมะแบบฉับพลันแล้วก็รุนแรงมากนะครับสำหรับปีนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นมหาวิทยาลัยแห่งเท็กซัสเนี่ยได้ทำการวิจัยและเผยแพร่หนังสือชื่อผลกระทบของภาวะโลกร้อนในเท็กซัส เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีนั้นก็ปีที่แล้งมากนะฮะเนื้อหาแสดงให้เห็นว่า เห็นประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอดีตของเท็กซัสและจำลองการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคตอันเกิดจากปัญหาโลกร้อนและปัจจัยอื่นๆนะ ก็นั่งยันยืนยันครับพี่น้องว่าพื้นที่ชายฝั่งทะเลกำลังได้รับผลกระทบรุนแรงจากปริมาณน้ำฝนหรืออุณหภูมิของโลกที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆฮะชายฝั่งก็จะทรุดตัวต่อเนื่องพร้อมเสียงเตือนถึงผลผลิตและรายได้ส่วนใหญ่ของชาวเท็กซัสที่มาจากภาคเกษตรอ่ะอาจจะย่อยยับเพราะอะไรครับ ก็เพราะภัยแล้งรุนแรงนั่นเองการขาดแคลนน้ำฟาร์มพืชฟาร์มสัตว์ฮะเสี่ยงเผชิญศัตรูพืชและโรคระบาดฮะเป็นคำเตือนเกี่ยวกับภัยแล้งและอากาศร้อนจัดที่มีมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆตลอดเวลาเลยไม่เคยมีใครนึกเลยว่าจะมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับเป็นขั้วตรงข้ามนั่นก็คือภัยหนาวรุนแรงทำให้ชาวเท็กซัสไม่ขาดแคลนน้ำนะฮะ ไม่ขาดแคลนน้ำแต่กินไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นน้ำแข็งแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าส่งมาถึงหม้อต้มน้ำท่อก๊าซ ที่ส่งนะฮะท่อส่งก๊าซก็เกิดภาวะน้ำแข็งเกาะฮะกังหันผลิตพลังงานลมหมุนไม่ได้เหมือนก็เพราะอะไรก็เพราะหิมะท่วมนะฮะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้เตรียมสำรองเชื้อเพลิงหรืออุปกรณ์สิ่งของยังชีพไว้สำหรับรับภัยภัยหนาวในครั้งนี้เลยสิ่งที่พอมีก็คือเพียงแค่ถ่านดำถุงเล็กๆไว้สำหรับปิ้งย่างนึ่งบาร์บีคิวย่างซี่โครงนั่นเองนะฮะบทเรียนโลกร้อนนะฮะที่เกิดกับเท็กซัสในอเมริกานะครับ หรือที่เรียกเราเรียกว่าปรากฏการณ์ โพลาร์ วอเท็กซ์ นะทำให้ประเทศทั่วโลกเนี่ยฮะรวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะฮะอาจจะต้องวางแผนรับมือแปรความแปรปรวนของภูมิอากาศไว้หลายรูปแบบนะฮะและหลากสถานการณ์มากกว่านี้เพราะอะไรครับเพราะความลึกลับของมหันตภัยโลกร้อนอาจเกิดขึ้นแบบขั้วตรงข้ามได้เสมอนะครับพี่น้อง เอาแล้วไกลถึงอเมริกาเกี่ยวอะไรกับไทยฮะต้องมีบางคนตั้งคำถามแน่เลยก็จะอธิบายเทียบเคียงง่ายๆก็คือ เท็กซัสนั้นที่มีอุณหภูมินะฮะรัฐของเขาเนี่ยมีอุณหภูมิคล้ายๆกับประเทศไทยนะเหมือนกันนะครับบางพื้นที่เนี่ยร้อนบางพื้นที่ก็หนาว พื้นที่หนาวสุดเนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงห้า องศาเหมือนอะไรครับพี่น้องก็เหมือนกับ ภาคเหนือของไทยนะฮะแถบแถบเชียงรายหรือน่านนะก็เคยลดต่ำมาแล้วถึง หนึ่งถึงสอง องศามาเหมือนกันนะฮะบทเรียนที่ผ่านมาฮะนักวิชาการของไทยมักกังวลถึง ภัยร้อนแห้งแล้งแบบต่อเนื่องรุนแรงนะ แล้วก็เหมือนและจากก๊าซเรือนกระจกฮะแต่ไม่ค่อยมีคำเตือนให้ระวังภัยหนาวแบบหฤโหดมากนักฮะเพราะมั่นใจว่าอากาศร้อนชื้นของไทยนะไม่ทำให้ อะไรครับเกิดหิมะตกแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่เกิดแบบขั้วตรงข้ามในเท็กซัสอาจทำให้พวกเราต้องกลับมาช่วยกันพิจารณาความเป็นไปได้แบบเลวร้ายสุดๆนะฮะ ก็คือการสร้างแบบจำลองฮะ Worst Case Scenario นี่เอง ฮะ ก็คือถ้าเกิดภัยหนาวจัดแบบเท็กซัสคนไทยจะรับมือได้มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะระบบสาธารณูปโภคฮะก็คงไม่มีครับ บ้านเราไม่เคยไม่เคยหนาวขนาดนั้นฮะแต่ที่เอามาเล่าให้ฟังว่าคนไทยจะทนหนาวความหนาวเหน็บได้ขนาดไหนและไม่มีน้ำใช้ได้ขนาดไหนถ้าเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆนะฮะ ก็มี คำบอกเล่าของ ของอาจารย์ประสาทมีแต้มครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานในฐานะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านบริการสาธารณะ พลังงานและสิ่งแวดล้อมสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับต่อคำถามข้างต้นว่าตอนนี้อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะไทยนั้นน่ะ ไทยเรานะคือติดหนึ่งในแปดของประเทศที่เสี่ยงได้รับผลกระทบจากโลกร้อนแบบรุนแรงนะครับข้อมูลนี้ครับข้อมูลคาดการณ์แบบเลวร้ายที่สุดนั้นส่วนใหญ่ เราเน้นเผชิญปัญหาด้านคลื่นความร้อนคืออากาศร้อนติดต่อกันมากกว่าเดิมคือระดับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเท่านะฮะเช่นไทยของเรานะสุดๆนะเคยร้อนสุดๆนะปีละห้าวันนะ ก็อาจจะเพิ่มเป็นปีละเท่าไหร่ครับปีละหลายเป็นร้อยวันนะหรือร้อนต่อเนื่องทั้งปีนะฮะหรือพื้นที่ทั่วไปนะฮะจากที่เคยร้อนระดับ สองถึงสาม ก็จะอาจจะพุ่งทะลุไปร้อนระดับห้าได้ฮะก็จากภาพนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีงานวิจัยแสดงถึงกระแสน้ำที่แปรปรวนในทะเลสาบเจ็ดร้อยแห่งทั่วโลกฮะโดยศูนย์นิเวศวิทยาอุทกวิทยาของ ของอังกฤษนะฮะสหรัฐอาณาจักรนะระบุว่าปัญหากระแสน้ำแปรปรวนจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้างทั้งหมดฮะเช่นเป็นการทำลายพืชทำให้สัตว์น้ำตายฮะชายฝั่งและหน้าดินจะถูกทำลายความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยหมดไปฮะ น้ำท่วมภัยแล้งก็จะเกิดแบบกระทันหันนะก็อย่างที่เคยทำให้ดูในกระแสน้ำอุ่น กัลฟ์สตรีมที่มันค่อนข้างว่าจะไหลน้อยลงหรือจะหยุดไหลฮะโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ชี้ให้เห็นว่าเหตุการณ์ขั้วตรงข้ามที่เกิดในรัฐเท็กซัสหนาวจัดติดลบเกือบลบยี่สิบองศาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ในเมืองไทยฮะ เพราะประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะของไทยเวียดนามพม่าและบางพื้นที่ของภูเขาสูงก็มีหิมะตกก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่ผ่านมานะครับ โอกาสที่คนไทยเจออากาศหนาวจัดติดลบแบบต่อเนื่องยาวนานก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นศูนย์ ถ้าพวกเราไม่พยายามลดก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจังนะฮะ พร้อมทั้งกล่าวย้ำอีกว่ารัฐบาลไทยที่ผ่านมาฮะก็มีแต่ตัวเลขสวยๆมาโชว์ยังไม่เห็นความจริงจังเลยในการลดพลังงานฟอสซิลซึ่งก็นับว่าเป็นคำเตือนที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับพี่น้องจากข้อมูลของปีที่แล้วเนี่ยคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยไทยแลนด์ของเราเนี่ยครับปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากเป็นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกและเป็นอันดับสองของของอาเซียนนะรองจากอินโดนีเซียหมายความว่าไงครับก็หมายความว่าจากเกือบสองร้อยประเทศทั่วโลกนะไทยติดอันดับต้นๆแล้วก็จะเป็นอย่างไรไปได้ล่ะเราจะรอดพ้น จากผลกระทบจากโลกร้อนได้อย่างไรล่ะก็ในเมื่ออยู่ในระดับต้นๆของอาเซียนเลยนะฮะในขณะที่อินโดนีเซียก็ภัยพิบัติถาโถมมาปีนี้มากมายเหลือเกิน ตัวการปล่อยก๊าซพิษเรือนกระจกของไทยเนี่ยก็มาจากอะไรพี่น้องรู้ดีกันอยู่นั่นก็คือการใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลนั่นเองเช่นคาร์บอนจากท่อไอเสียรถยนต์นะฮะพี่น้องพวกดีเซลอย่างเงี้ยแล้วก็โรงไฟฟ้าสัดส่วนมากถึงร้อยละเจ็ดสิบนั่นเอง แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับพี่น้องมนุษย์โลกเนี่ยน้อยคนนักที่จะกลัวความลึกลับปริศนาดำมืดของมหันตภัยโลกร้อนนะนอกจากวินาทีที่อะไรฮะที่เกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนชาวเท็กซัสนั่นเองครับ สวัสดีครับ